นี่ไปไหนเจ้า อ้าวไปเลย เอาละหน่วยอาละวาดมาละ แค่ไหนแค่ไหน แค่ไหน ไปหาตากิ้งก็ยายแอดรอใจลูกปุ่นแหน่ปุ่นแหน่ปุ่นแหน่ตากิ้งยายยาแน่ไปละใจลูก แน่ไปพอละพอละตายายาแน่ ตายายาแน่ ตายายาอีกก็ไปพอตายาปุ่นแหน่ปุ่นแหน่ ปุ่นแหน่เจ๊เจ๊ มาลูก แอวขนาดมาจะอยู่นะ เออสอดขนาด อย่าไปตั้งแดนี่เอาไปตั้งแดนี่ ให้ไปตั้งแดนี่ นี่ ไป ตกนะลูกตกนะ ย่างไปเลยย่างไปเลย ไปเลย บักปอนไม่แน่ลูกระวังรถนะระวังรถนะพอรถตัวไอ้ หยุดก่อนรถมาหยุดก่อน ระวังระวังตกหลุมลูกตกหลุม อ่าไปเลยย่างไป อ่าปังปอนย่างไปปีแล้วปังปอนย่างไปปีแล้วลูก แน่รอน้องก่อน นี่นี่รอปังปอนก่อนมาเพ่มาเพ่ลูกปังปอนมาเพ่ แน่พอน้องมาแน่ลูกปังปอนมาเพ่แล้ว ปังปอนมาหาพี่เน่เน่แล้วอุ้ย ตกหลุมนะลูกตกหลุมไหนแน่เน่เน่รอน้องก่อนลูกแน่ เออนั่นนั่น
ถ้ามัน
บอดไปปุ่นเหรอ
ท่านี่มันก็การข้าม
เออปังปอนลูกกะลูกลูกลูกย่างเจ็บตีน เจ็บหัวเข่าลูกลุกลุกลุกเจ็บหัวเข่าลุก เดินเดินเดิน เน่เน่รอน้องก่อนลูกเน่เน่ เน่รอปังปอนก่อน เน่ รอน้องก่อนลูกรอน้องก่อน ห้องพี่เน่ล่ะ